ปลา
น่าทานเนาะอุ้ยน้องชายเราว่าบีบมะนาวก่อนไหม
สุด โอ้ใช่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 
นะเพราะคนไทยอ่ะปลาต้องคู่กับมะนาวปะ
ไม่มันก็ต้องนิดนึง นิดนึงฝรั่งก็มะนาวคุณพี่
หรอ อยากกินขิงดองของน้อง
ทำเสียงงิ้วง้าวต่างๆเฮ้ยอร่อยค่ะ
อืมมีฝีมือมีฝีมือ
ทางของหมักของดองนี่น้องแน่นอนมากจริง
อืมปลาเนื้อนุ่มมากเลยอะใช่เลยถูกต้อง
happy
อืม
แล้วก็ ตัวซอสราดจะไม่ข้นมากเท่ากับข้าวหน้าปลาไหลแบบ
อืม
ข้าวหน้าปลาไหลที่เราไปสั่งตามร้านนะคะ
แล้วปลาก็แบบสุกกำลังดีหนังก็กรอบกรอบ ทำก็ง่ายด้วยอ่ะ
ใช่
เนาะ
ชีวิตมันดีอ่ะ
อืม
ก็คือจริงๆคือทำซอสอย่างเดียวเองนะที่จะยากปลานั่นก็คือทอดปกติเอง
ใช่ อืม อือฮึแล้วเดี๋ยวนี้ข้าวกล้องก็มีขายแบบหุงสำเร็จนะคะ ไม่ยากเลยอ่ะ
หมดแน่ๆหมดแน่ๆ
อืมเวลาทานปลาแล้วรู้สึกสวย เนาะ
โอเค
อืม
หมดเรื่องของกินของเรานี่ดีกว่า
อืม
ตามสัญญา
วันนี้ทำอะไรให้กิน
มอคค่า
มอคค่ามันเป็นยังไง
มอคค่าซึ่งเป็นส่วนผสมระหว่างกาแฟกับช็อกโกแลตแล้วก็นมซึ่งหลายๆคนเนี่ยชอบกินมากเพราะว่าบางคนกินกาแฟอย่างเดียวใจสั่น
อืม เหรอคะ
อยากจะกินใช่
อ๋อไม่พี่ก็รับน้องไง
เห็นพี่ถามน้องก็เลยตอบด้วยใช่ คือมันจะเป็นกึ่งเครื่องดื่มแบบหวานๆหน่อยแต่ว่ามันก็คือกินแล้วยังสดชื่นจากกาแฟอยู่ไงคะแต่ว่าคราวนี้ประเด็นคือว่าถ้าช็อกโกแลตไม่อร่อยนมไม่สดจบนะมอคค่ามันจะกลายเป็น
ค่ะ อืม
มันหยุ่ยอะ
ก็มอคค่า
มันไม่โอเคคราวนี้เนี่ยใครที่รักในกาแฟรักในมอคค่ากาแฟผสมกาแฟใส่นมต่างๆเครื่องนี้ทำได้เหมือนกันเลยตามร้านกาแฟใหญ่เพราะว่าแรงดันของมัน15บาร์เท่าเครื่องใหญ่เครื่องที่ต้อง
อืม
steam
เครื่องที่เป่าฟองนมอะไรนั่นเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละอันนี้เท่ากันเลยแล้วก็สามารถ steam นมได้เหมือนกันเลยด้วยบวกกับดีไซน์
เออแต่พี่ชอบอ่ะ
เขาได้รางวัลแบบว่าเป็น Red Dot Award มา
เหรอ
ซึ่งเทียบได้กับ
คุณน้อง
ประหนึ่งหนูรับออสการ์
อ่าโอ้
อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้อะลองเลยดีกว่าอย่าชักช้ามอคค่านะคะก็จะมี2แคปซูลด้วยกันเป็นแคปซูลของตัวกาแฟกับช็อกโกแลตแล้วก็นม
อย่างนั้นเลย อืม
ใส่กาแฟก่อน
ไหนอ่ะ
อันนี้เป็นเครื่องดื่มแบบร้อนนะฮะ
อ่าเปิดยังเปิดยัง
เปิดก่อน รอ 30 วินาทีเท่านั้น เห็นเครื่องแค่นี้นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าภายในบรรจุแรงดันถึง 15 บาร์เท่ากับเครื่องทำกาแฟตามร้านกาแฟที่เป็น premium coffee shop ต่างๆ กันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีแต่แบบนี้เท่านั้นนะคะ แบบนี้ที่อยู่ข้างๆใจนี้เรียกว่าเป็นรุ่น Circolo นะคะ ซึ่งมีสีแดงกับสีดำ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นเล็กกว่านี้ลงมาหน่อย ก็คือว่าความดันข้างในเหมือนกันหมดทุกอย่างนะคะแต่ว่าจุน้ำน้อยกว่าเท่านั้นเองนั่นก็คือรุ่น
อืม
Genio นั่นเองค่ะวิธีทำก็ง่ายนะคะ แค่ดูระดับน้ำที่เราต้องใช้จากบนแคปซูลซึ่งจะมีบอกเอาไว้นะคะ อย่างอันนี้นะคะมอคค่าก็จะเป็น 3 ระดับด้วยกันนั่นเองนะคะ เขียวและ จะดึงนี่ ใส่เข้าไป นี่ แล้วก็เลื่อนให้ได้ 3 ระดับตามที่บอกไว้นะคะ ข้างบน
เลื่อน
3 3 แล้วจากนั้นก็กด มาแล้ว
โอ้ยมันข้นอ่ะ
สีจะเป็นแบบเข้มข้น แล้วกลิ่นก็จะยังหอมอยู่เพราะว่าซีลมาแบบ สดใหม่แน่นอนรับประกันได้ไม่มีใส่กระป๋องแล้วตั้งไว้หลังเชลฟ์เอาค่อยเอามาชงอันนี้ไม่มี
อ๋อ
นี่นะ
โอ้โหสีสวยมากเลยอ่ะ
ของคราวที่แล้วที่เราทำที่มันจะเป็นกาแฟล้วนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
คราวนี้มาเป็นแบบผสมช็อกโกแลต
แต่อันนั้นใส่นมก่อนใช่ไหมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เอาออกจึ๊ง คราวนี้ก็มาถึงนมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอยู่ที่ 3 ขีดเหมือนกันนะคะ ชุบ เข้มข้นหอมมันเหมือนเดิม
อืม คราวที่แล้วเนี่ยใส่นมก่อนพอใส่กาแฟมันก็จะเป็นชั้นกาแฟอยู่ข้างล่างใช่ไห่มแต่อันนี้คือใส่นมทีหลังเพื่อให้นมไปผสมกับกาแฟ
อือฮึ ใช ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้เป็นเสน่ห์ของมอคค่านั่นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณพี่ลองชิมได้เลยค่ะ
อืม น่าทานอ่ะ โหยเร็วมากเลยอ่ะ ใช้เวลาในการทำแป๊บเดียว อืม
หอมปะล่ะ
หอมหอมกลิ่นกาแฟแล้วก็มีกลิ่นโกโก้กับนมด้วยอ่ะ
ชิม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 
อืม อืม อร่อย เหมือนไปซื้อตามไอ้พวก premium coffee shop อ่ะ
และตอนนี้นะคะแคปซูลสำหรับเครื่องทำกาแฟ NESCAFE Dolce Gusto นะคะมีอยู่ 4 รส 4 แบบด้วยกันนะคะ
ค่ะ
นั่นคือมอคค่าอย่างเมื่อสักครู่นี้แล้วก็มีแคปปูชิโน่ไอซ์นะคะมีเอสเปรสโซ่แล้วก็มีแคปปูชิโน่ที่แบบกินแบบร้อนนั่นเอง
อ่า
ตอนนี้มีแค่
ค่ะ
4 แบบ 4 แคปซูลเท่านั้น แต่ว่าในอนาคตอันใกล้ก็จะมีอื่นๆตามออกมาอีกมากมายนะเพราะตอนนี้เขาก็เริ่ม
หรอ
launch ไปต่างประเทศต่างๆ แล้วมี green tea มี
ค่ะ
iced tea นู่นนี่เยอะอีกเพียบนะคะ
อ๋อ
ดังนั้นใครที่สนใจนะคะ อยากจะยกร้านกาแฟแบบดีๆ มีระดับเอามาไว้ที่บ้าน ก็สามารถติดต่อได้นะคะ ตามที่อยู่ตามเบอร์ที่เราให้ไว้ข้างล่างนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะ
แน่นะ แล้วนี่ก็คือเรื่องของเรานะคะ แต่ตอนนี้น้องๆ จะมีเรื่องอะไรดีๆมาฝากเรากันอีกบ้างไปพบกับพวกเธอกันค่ะ